รายการนี้เป็นรายการทั่วไปไม่มีสาระถ้าจะหาสาระเชิญไปดูรายการอื่นไป
เราไปถามท่านผู้ชมครับ สามคำสำหรับรายการเรานะครับ
อยากกลับบ้านค่ะ
หิวข้าวครับ
กำบอสุดยอดมาก มันห่วยมาก
มีอีกไหม
ผมขี้เหล็ก
ฉัน เป็นตุ๊ด
มดละ
อิ่มแล้วค่ะ
มีอีกไหม
ผิดหวังวิธีการครับ
ของผมใหญ่
สามคำค่ะ
ไม่เคยดู
หน้ามันคิดไม่ออก
ถ่ายที่อะไร ซอยทีที
ไร้สาระ
ไปตาย
อ๋อเร็วเนี้ย
สวัสดีครับพวกเรา รายการ ST.BAND ครับเป็นเทปที่สองนะครับที่เราจะได้มา จัดรายการนี้อีกทีหนึ่ง กับผมครับพิธีกรกอฟฟี่ครับและคุณ มานี่มานี่ มานี่
อ๋อสวัสดีครับ
นี่ที่หน้าโรงเรียนนะครับ
ขอโทษด้วย ขอโทษครับ
ผมพวกเราครับดีเจกอฟฟี่นามสกุลหนองงูเหลี่ยมครับ กับดีเจ
ผมเพียวครับนามสกุลเดาเดลตี้
วันนี้พวกเราก็ จะมาแบบจัดรายการไม่ใช่นะไม่ใช่จัดรายการคือจะมาเป็นพิธีกร ไม่ใช่สจวตเป็นพิธีกรแล้วก็มาสัมภาษณ์สิ่งแวดล้อมในโรงเรียนของเราสาธิตเทศบาลบ้านเชตวัน
พลาดครับ พวกเราทำทุกอย่างครับที่ไร้สาระครับอะไรที่มีสาระพวกเราไม่ทำนะครับ
รายการเราครับไม่มีสาระครับแต่ดูเยอะๆนะครับเราไปสัมภาษณ์คนแรกกันเลยไปเลยครับ
ตามพวกเรามานะครับ พี่โบนะครับพี่โบนะครับ สอบติด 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 สอบติดอะไรนะ รอพวกเรามาสัมภาษณ์นะครับรอมาครึ่งปีแล้วอ๋อพี่คนนี้ครับทำชื่อเสียงให้โรงเรียนเรานะครับ เคยติดเคยติดเคยติดไม่ใช่สอบติดจุฬานะครับ
เขาเรียนศิลปศาสตร์บัณฑิต อยู่สาขาวิชาการบริหารจัดการทรัพยากรการเกษตรครับที่เขาอยู่สูงครับเทียบกันไม่ได้เราต้องเทียบกันหน่อย นั่นหลับก็นั่นหลับก็นั่นหลับก็ มา ไม่ต้องยิ้มหรอก เขาตากฝนเขาร้อนเขาก็ยิ้มได้ครับพี่คนนี้ แล้วเราไปข้างในเลยแล้วกันนะครับ
ยังไงครับเราไม่อยากพูดมากเลยพี่เขาอีกโกรธครับ
ครับ ขอบคุณครับครับพี่ขอบคุณครับครับ
ตัวเรามาแล้วครับตัวมาแล้วครับ
ตัวมาครับตัวมาเลย รถสวยครับรถสวยรถสวยเก็บหน่อยเก็บหน่อย
ประหยัด
ครับตามพวกเรามาเลย ทำไมมันเงียบอย่างนี้ครับเจเพียว อย่าเพิ่งกินได้ไหมอย่าเพิ่งกินได้ไหมเราเจออีกแล้วครับเราเจอเราเจออีกแล้วเหยื่อเราเจออีกแล้วสี่คนนี้ครับ
โรงเรียนหรอ
พี่พี่ยืนตรงๆหน่อยพี่ยืนตรงๆหน่อย พี่พี่พี่ พี่เราย้ายก่อนมืดเกินมืดเกิน เราเราไม่ลงทุนนะเดี๋ยวพี่ยืนดีๆดิ โอเค
ตากล้องเรื่องมากมากเลย พิธีกรนะครับไม่ใช่กรรมกรครับ
คนแรกนะครับ
ชื่อชื่อจริงชื่อจริง
ชื่อนางสาวเนตรนภาอินยะชั้นปีที่สี่มหาลัยเชียงใหม่เจ้า คนต่อไปครับพี่อาร์ตครับพี่ยิ้มหน่อยก็ได้ พี่ไม่ต้องขึมหรอก ชื่อนายอรรถพลพุ่มเฟยครับ
นิสิตชั้นปีที่หนึ่งนะครับมหาวิทยาลัยเซ็งศาสตร์
นิติ ครับ น้องบ้านไม่มีกระติกน้ำเหรอครับคนต่อไปครับพี่สาวรักษ์ครับเสนาธรรม
นะครับครับ
นิสิตชั้นปีที่หนึ่ง
ปีที่หนึ่งมหาวิทยาลัยเซ็งศาสตร์ศาสตร์ครับ
เกษตรศาสตร์ครับอ้าวคนต่อไปครับคนสุดท้ายพี่จันทิพย์
พี่คน
พรหมมา นิสิตชั้นปีที่หนึ่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ ต่อไปครับเราจะสัมภาษณ์ความรู้สึกของพี่เขาเลยครับพี่อยู่โรงเรียนนี้มากี่ปีครับ มันอาจจะเป็นคำถามที่ตอบยากนะครับ มันอาจจะเป็นคำถามที่ตอบยากเราข้ามไปถามพี่อาร์ตเลยแล้วกันว่าตอนนี้ ที่เรียนเป็นยังไงบ้างครับผมดีใจมากเลยจริงๆ ผมไม่รู้ว่าผมจะกลับมาโรงเรียนอีกเมื่อไหร่ แต่ผมคิดถึงทุกคนมากนะครับ อ๋อครับผมขอบใจพี่อาร์ตมากเลย คนต่อไปครับพี่เพียวดีเจเพียว ไปไหนกันครับ โชคดีครับโชคดี คนต่อไปครับดีเจเพียวสัมภาษณ์กับพี่เสาลักหน่อยครับ
ครับเราสัมภาษณ์พี่คนนี้นะครับ พี่อยู่โรงเรียนนี้มาพี่รู้สึกยังไงบ้างกับรายการเรานะครับ
ก็รู้สึกดีมากค่ะ เห็นว่าไร้สาระมาก ก็พี่ก็ดูดูครั้งแรกพี่ก็ชอบค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปละ
ตอนทำความดี
เอ็กซ์ ST.BAND
สวัสดีครับ เรามาพบกับช่วงใหม่ของรายการเรานะครับ ช่วงทำความดีกับ ST.BAND ผมฟองเบียร์ครับดำเนินรายการไปดูเลยครับ
อะไรไงวะเฮ้ยเก็บขยะเก็บเก็บขยะเก็บขยะ เก็บขยะ เก็บขยะให้เป็นที่เป็นทาง
ผมผิดด้วยเหรอ
เมื่อกี้คือการทิ้งขยะแบบผิดวิธีนะครับ เรามาดูการทิ้งขยะแบบถูกวิธีกันดีกว่า
การทิ้งขยะอย่างถูกวิธีครับ
หนึ่ง
ขยะแห้ง หรือขยะทั่วไป อย่างที่สอง ขยะเปียก สาม ขยะรีไซเคิล สี่ ขยะอันตราย โดนถึงตาย ขยะสี่อย่างครับเป็นคุณ คุณจะเลือกแบบไหน
นี่มันขยะประเภทไหน
แต่ผมว่า <laughs> มันเป็นขยะอันตราย มีเขาซะด้วย แต่รู้สึกว่าตีนเหม็นมากเลยนะ ตีนคุณเหม็นมากซักมั่งซักมั่ง คุณว่าไหม ขยะอันตราย ทิ้งไปเลย
ครับที่ผ่านมาโรงเรียนเราทำการคัดแยกขยะนะครับโรงเรียนเราเลยสะอาดน่าอยู่ครับน่ารักด้วยครับที่สำคัญนะครับ ตุ๊ดเยอะ
พบกันใหม่เทปหน้าครับ